แพทริคชานนท์ดาราเด็กที่เคยรับบทหมูหยองในละครคุณพ่อรับจ้าง สร้างความประทับใจเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวลิต้าแต่งงาน โดยเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นขณะที่ทั้งคู่ไปดำน้ำด้วยกันนะครับโดยลิต้าได้โพสต์คลิปวิดีโอและข้อความผ่านใน ไอ จี ส่วนตัว เธอเล่าว่าไม่เคยเอะใจหรือสงสัยมาก่อนและประหลาดใจที่แพทริคสามารถปิดบังแผนการนี้ได้เป็นเดือนๆแพทริครอจังหวะขอแต่งงานหลังจากที่ทั้งคู่ขึ้นมาจากดำน้ำในสภาพที่มอมแมมเหมือนลูกหมาตกน้ำซึ่งเป็นการขอแต่งงานที่สะท้อนความเป็นตัวตนของทั้งสองได้อย่างแท้จริงเจ็ดปีที่ผ่านมาไม่มีสักวินาทีที่หนูไม่มีความสุขที่ได้ใช้ชีวิตมากับพี่ไม่มีสักนาทีที่หนูไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกรักมาอย่างดีพี่เติมเต็มคำว่าลิต้าได้ลงตัวและอบอุ่นที่สุดขอบคุณนะคะรักพี่ที่สุดเลยอยู่เล่นทะเลด้วยกันหัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกันและมีความสุขด้วยกันแบบนี้ไปจนแก่เลยนะคะซึ่งข่าวการขอแต่งงานในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและแฟนๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับและทางทีมข่าวพีนิวก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับสวัสดีครับ